ทุนคุณเกษลินเตชะวิเศษจำนวน1ทุนทุนละ 15,000 บาทได้แก่ นางสาวธมนวรรณบัวรพานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่2ทุนคุณศักดิ์ชัยเตชะวิเศษจำนวน2ทุนทุนละ 15,000 บาทต่อปีได้แก่ นางสาวณัฐวดีพิรมนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่1นางสาวปันทิตากอวงนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่4ขอบพระคุณคุณจิดาภาเตชะวิเศษค่ะ เรียนเชิญคุณรัตนาพงษ์ชัย